ก็สวัสดีค่ะ โชคดีนะคะ จ้า ขอให้สมหวังทุกประการ สมหวังที่ค่ะ ขอคำไหนก็ขอให้สำเร็จ สำเร็จทุกคำขอ
ให้พวกเราได้ทำกับข้าว
จ้า
มากเลยนะครับ เรียบร้อยหมดแล้วนะครับผม อันนี้คือทั้งไลฟ์สดทั้งคลิปเหรือป้าคำใส
อันนี้ทำคลิปให้เขา
แล้วนี่ล่ะ
อันนี้ไลฟ์สดจ้า
โอ้ ช่องใหญ่มีทั้งคลิปทั้งไลฟ์สด
โอ้ ช่องใหญ่
เราสู้ไม่ได้เลย เรามีแค่คลิปอย่างเดียว
เขาดูคลิปก็ขอให้เขาเห็น เขาดูไลฟ์สดก็ขอให้เห็น เพราะว่าเขาว่าไม่เห็น
อ๋อ เพราะมันไม่เด้งใช่ไหม
เขาไม่เห็น
บางทีไลฟ์สดก็ไม่เด้ง คลิปก็ไม่เห็นนะฮะ
เออ คลิปก็ไม่เห็น
ก็เลยลงสองอย่างเลย
ลงสองอย่างเลย
ต้องเห็นทางใดทางหนึ่งแน่นอน
ใช่ ใช่
ทานข้าวเรียบร้อยแล้วครับ คุณสุวรรณานะฮะ ขอบคุณนะครับ นะ น้องโจ๊ะชาแนลบอกว่าอยู่สุรินทร์ ฝนตกนะ น้ำท่วมด้วยนะเสือนะครับ ที่นี่เราอาจจะไม่ถึงกับขนาดนั้นนะฮะ ตกหนักทุกวันแต่ไม่ถึงกับนะ มีน้ำขังหรือท่วมเนาะนะครับ เดี๋ยวเราจะไปขอพรนะฮะ ให้กับ FC นะครับ ด้วยกันนะครับ
ขอพร เออ นี่ขันห้าเด้อท่านปู่
เอามาถือก่อนไม่ได้บ่
ทั้งห้าคนหนุน เอ้ย ปกปักรักษา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้มาลุงพลนี้ เอามาใกล้ๆ ที่นี้จะเด้งหรือไม่เด้งก็รู้ละ กดให้หน่อยเด้อเสือ
กดอะไรอ่ะ
เอ้า ก็จะถ่ายคลิปแล้วลูก เนี่ย เอากลางใจเลย
ยังไม่ได้กดถ่ายใช่ไหมเนี่ย
ยัง
กดแล้ว
กดแล้วบอก
เออ แม่ถ่ายไป 1 นาทีกว่าแล้วเนี่ย
โอ้ เอ้า ลูกเอ้ย แม่ขอให้แล้วเด้อ นี่ ไม่เห็นเหรอ <laughs> ยังไม่เห็นก็แสดงว่ามันปิดแล้ว ก็ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
มันจะมืดนิดนึงนะฮะ
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะ อิมินา สักกาเรนะ ชัยยะ ชัยยะ ปาริจิตนาคราช มหาลาภัง ปสิทธิเม นะมะนาโค อาริยะเมตไตโย โพธิสัตโต นะโมพุทธายะ สาธุ
อิมินา สักกาเรนะ
ชัยยะ ชัยยะ ปาริจิตนาคราช มหาลาภัง ปสิทธิเม นะมะนาโค อาริยะเมตไตโย โพธิสัตโต นะโมพุทธายะ อิมินา สักกาเรนะ ชัยยะ ชัยยะ ปาริจิตนาคราช มหาลาภัง ปสิทธิเม นะมะนาโค อาริยะเมตไตโย โพธิสัตโต นะโมพุทธายะ ก็สาธุ สาธุนะคะ ท่านปู่ปาริจิตนาคราช วันนี้ป้าคำใสกับเสือมาขอพรให้คุณวาลีโรเซนเนาเออร์ออสเตรียเวียนา
และคุณแม่วันธนา
และคุณแม่วันธนา แล้วก็คุณบัวผันสติปหรือมะยุลีนะคะ ที่ล้มเอ็นแขนหักแล้วก็เอ็นขาดแขนน่ะ ก็ออกมาจากโรงพยาบาลแล้วก็เจ็บปวดมาก ก็ขอให้กระจัดปัดเป่า แล้วก็คนที่สองก็คือคุณสำราญไสยเดชที่เขาสำราญไสยเดชที่อยู่อเมริกา พี่เพชรสมรไสยพรนะคะ
แล้วก็ FCTP ทั่วโลก
แล้วก็มีอีกคนหนึ่งลัดดาเซนเดอร์ เขาเป็นโรคมะเร็งก็ขอให้เขาหาย แล้วก็มีใครอีก ก็ทั่วโลกนะคะ ทุกทุกท่านที่ป่วยติดเตียงหรือที่ไม่สบาย ก็ขอให้ท่านปู่ปาริจิตนาคราช ท่านปู่ยศสุวรรณแม่โสระพีโสรดาเจ้านางสองพี่น้อง ปู่ดำปู่ทองปู่จำลองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย 16 สันฟ้า 15 สันดิน 14 เมืองบาดาล แผ่นดินแผ่นน้ำแผ่นหญ้าแผ่นฟ้าพระอาทิตย์ที่ส่องแสงทั่วโลก จงมาประทานพรให้ด้วยนะคะ วันนี้เป็นวันอาทิตย์วันมีพลังมหาศาลสี่ทิศสามทางทิศตะวันออกทิศตะวันตกทิศใต้ทิศเหนือนะคะ ขอให้ในบริเวณลานปู่ปาริจิตนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงมาประทานพรจงมากระจัดปัดเป่าโรคภัยไข้เจ็บแล้วก็นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปขอให้เขาสุขภาพแข็งแรง แข็งปานฟ้ากล้าปานตะวัน ขอให้ปลอดโรคปลอดภัย ปลอดเสนียดจังไร คือนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปขอให้สุขภาพเขาแข็งแรงเหมือนอายุ 14-15 แล้วก็ขอให้มีความสุข ขอให้หน้าที่การงานการเงินก็ขอให้ลื่นให้ไหล อย่าได้ขัดได้ข้อง คิดอะไรขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการนะคะ ขอให้สำเร็จสำเร็จสำเร็จทุกคำข้าพเจ้าขอด้วยเทอญสาธุสาธุสาธุ กับเสือพาไปนะคะ มาขอก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายประทานพรให้แล้วก็ขอให้สำเร็จสำเร็จทุกคำขอด้วยเทอญหายหมดแล้วล่ะ ตีโค้งหน่อยเสือ ขอให้สำเร็จ ขอให้สำเร็จ
ไปแล้วเหรอบอก
แล้วล่ะลูก
ไปไหว้นะ
เออ ของเจ้าไผ
คอยนี่ล่ะไปขอพรเจ้าของ
โอ้ ขอพรเจ้าของมันพลังมหาศาลเด้เนาะ
คอยขอเอาเนาะ
เออ เอาขอลูก ขอก็ได้ล่ะ คือตอนเช้าปูนะคะ ตอนนี้
ดับเลยเด้อไฟตะเกียง
เออ เดี๋ยวอีเบะระดับ ขอให้ละลาก่อน
ฮะ
เดี๋ยวเป็นยังไงไปดู
ขอให้ละลาในยะเรียน
ฮะ
ไปดูอย่างน้อยอ่ะ
ไม่ได้เจอ ไม่ได้เข้าไป
เออ
แค่ไปมอบเงินให้สาวปานเฉยๆ
เสือ เสือ
ไอ้โทรศัพท์โทรเข้าของแม่อะ
ฮะ
ของแม่โทรศัพท์โทรเข้า
โอ้
สวัสดีคุณปานฉัตรครับผม คุณ Y15 MK5 นะฮะ สวัสดียามเย็นครับ คุณวีโว คุณเปียก สินธนา สินทรานะฮะ คุณเมริสจวบจากสวิตเซอร์แลนด์นะฮะ น้องโจ๊ะชาแนล คุณวาลิศนะครับ คุณรัตนาจันทร์สุรินทร์นะครับผมนะ คุณพรสุขนะฮะ สวัสดีครับ
ใครเนาะเข้ามา
คุณมณฑาเรือนไทย สวัสดีครับผมนะฮะ ขอบคุณครับนะ คุณป้อมดีนะ มืดครับผมนะ ตอนนี้มืดไม่ได้เปิดไฟครับผมนะ ถ้าไม่มีรำก็จะไม่ได้เปิดไฟครับผมนะ ก็จะมืดนิดหน่อยเนาะนะฮะ คุณพุทธพุทธสตอรี่นะฮะ สวัสดีครับ คุณอามินาอับดุลเลาะห์ สวัสดีครับผม เดี๋ยวพาไปดูด้านบนแล้วกันเนาะนะฮะ พาไปเดินที่ด้านบนวัดแล้วกันนะฮะ พี่เสือไม่ได้ดูนาอย่างเดียวนะ ก็เลยไม่ได้ไลฟ์สดนะ ตอนเย็นให้ดูเลย
นะโมตัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิมินา สักกาเรนะ ชยะชยะ ปาริจิตนาคราช มหาลาภัง ปสิทธิเม นะมะนาโค อริยเมตโย โพธิสัตโต นะโมพุทธายะ อิมินา สักกาเรนะ ชยะชยะ ปาริจิตนาคราช มหาลาภัง ปสิทธิเม นะมะนาโค อริยเมตโย โพธิสัตโต นะโมพุทธายะ อิมินา สักกาเรนะ ชยะชยะ ปาริจิตนาคราช มหาลาภัง ปสิทธิเม นะมะนาโค อริยเมตโย โพธิสัตโต นะโมพุทธายะ สาธุ สาธุ ข้าพเจ้าช่องป้าคำใสลานปู่ปาริจิตมาขอพรให้ลูกสาวนะคะ คือส จิรา ฮาดา ชื่อเล่นก็น้องลาล่า ขอให้หน้าที่การงานการเงินหรือหน้าที่เรียนหนังสือก็ขอให้ลูกผู้ลูกมาขอให้เรียน ข้าพเจ้านางสาวดา แต่ข้าพเจ้ามาคนเดียว ชื่อลูกข้าพเจ้าชื่อนายบัตรก็นายธีรศักดิ์ นายพิทักษ์ชัย แล้วก็นายสมเด็จ สุจิรา ฮาดา ทุกคนนามสกุลฮาดานะคะ ที่เอ่ยนามมานี้ ขอให้เขามีหน้าที่การงานการเงิน ก็ขอให้เรียนหนังสือมานะคะ ก็ขอให้เขาเรียนการงาน สาธุ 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 ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนา
อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยครับผม แต่ไลฟ์ยาวไม่นะ แต่ไม่ได้ไลฟ์ยาวมากนะ
คลิปนี้ก็จบลงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ